สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนก่อนดีกว่า
วันนี้
ซาฟารีเวิลด์
เนี่ยจริง
วันนี้ก็เข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้เลยเหรอ เธอ
แรงมาก
เออ วันนี้ Poocao Channel นะคะมีแขกรับเชิญก็คือแม่รัต
อาแม่นะ
บุญรอดค่ะ
ดาค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยกครอบครัวมาเที่ยวดรีมเวิลด์ด้วยกันเลยนะคะเย
เออ แม้จะไม่ได้มาแบบสิบปีกว่า
้ บุญรอดบอกว่าอยากมาเพราะว่าเสียว
กลัว
อยากเสียว
อุ้ย
เราใส่แพมเพิร์สมาเปล่า
แพมเพิร์สบุญรอดออกแล้ว
ฟ้าเป็นแฟชั่น
พวกเธอแต่งตัวกันแรงมากเลยวันนี้ไอ้ภูนะมันนัดให้เพื่อนแต่งอีกแบบหนึ่งแต่มันแหวกไป่เลย
ใช คุณแม่หนู
เพราะเราอ่ะเคยหิวเวลา
เอ
เออ
อ วันนี้ก็คือแบบว่ามันเข้าหน้าร้อน
มันเป็น summer เธอ
เออ แต่เป็น summer ที่มาวันพายุฤดูร้อ
Summer Learning
น วันนี้
มันยังไง
อ่ะแนะนำ costume แต่ละคนก่อน
ก็คือว่าวันนี้เราจะออกมา activity ข้างนอกเพราะฉะนั้นชุดเราต้องแบบทะมัดทะแมง
อุ้ย ชุดฉันก็ทำมาแพ้เหมือนกัน
โอ้
โอ๊ยเธอ
อ่ะแล้วชุดเธอล่ะบุญรอด
สบายดีเก่า
เป็น sporty
คุณคุณปะ
สบายดี
เอา spaghetti girl
อ๋อ spaghetti girl แต่วันนี้พวกเราอะมั่นใจทั้งหน้าตัวหลังผิวเรือนร่าง body ของเรานะคะ
จริงเพราะว่าพวกเรา
มันไม่ต้องห่วงหน้าพวงหลังจริงเพราะว่านี่เลยเราใช้
เออ อ่า
เธอหยิบอะไรออกมา
อ่าไม่ใช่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 
iPhone แต่งรูปค่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เลย ZiiiT Advanced Powder Lotion ครั
อ่า
บคือแบรนด์ ZiiiT ดังอยู่แล้วในเรื่องของการ
อ่ารักษา
ใช
อ่
สิว
่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ
า
ดังมากไม่ว่าจะเป็นรักษาสิวที่ body ของเรา หรือว่าใบหน้าก็ใช้ได้นะคะทุกคน
เออ จริง
จริงๆก็คือ
คือนางรักษาสิวได้ปังมากทุกคน เพราะว่ามีส่วนผสมตัวเด็ดของนาง
นางมีกรดอะไรคะ
กดอะไรคะ
ก็อย่าย้อนนะ
ไม่สอืม
โอ้ยเธอ กรดบัตรคอน
ไม่เอา
เอา
อืม
กรด salicylic acid หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน
อ้าว
ปังมาก
ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมใหม่ค่ะดีกว่าเดิมพัฒนาสูตรให้รักษาสิวได้เร็วขึ้นหายไวขึ้นนะคะ
เออ แรงมาก
แล้วก็ดีขึ้น effective มากยิ่งขึ้นด้วย
เออ
คือทำให้สิวอะแห้งเร็ว
อ่า
แล้วก็ทำให้ความรุนแรงของการอักเสบของสิวเนี่ยลดลงภายใน
ลด
หก ชั่วโมง
อ่า
แล้วก็ทำให้รอยแดงจากการอักเสบของสิวเนี่ยดีขึ้นลดลงภายใน สี่ ชั่วโมง
อ่าดูชั่วโมงดู
เออสี่
รอยแดงคือสี่ชั่วโมงแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็สิวหนองเนี่ยจะหายเร็วภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ยังช่วยคุมมันปรับสมดุลให้กับผิวด้วย
ชั่วโมง
ปังมากไม่
อ่าเรื่องมาก
เออ
พอคือน้องอ่ะสามารถช่วยสมานแผลให้แบบว่ารอยสิวมันจาง
อืม
เออ
ลงแผลจากสิวต่างๆให้มันดี
อืม
เออ
ก็คือเรียกว่าครบ
ขึ้นได้ด้วย
รถ
เลยตั้งแต่การเป็นสิวจนถึงหายแล้วก็แห้งเรื่อง
เออ
ใช่
รอยก็ลดด้วย
ทุกกระบวนการรักษาอยู่ในรถเดียว
ใช่และที่สำคัญคือรู้ป่ะไม่ว่าใครใครใครก็ใช้ได้เพราะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะทุกคนทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยอ่อนโยน
จริงบางที
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
ใช้ยังไง
อันดับแรกเราต้องเขย่าก่อน
เพราะชีเป็นเนื้อแบบ
เออ
powder เนื้อแป้งผสมน้ำถูกปะเป็นโลชั่น
ใช่ ขออนุญาตนะคะเนื้อแป้งเนี่ยจะมีความหนึบเข้มข้นนะคะป้ายง่ายไม่เปื้อนไม่เลอะเทอะอ่ะเดี๋ยวลองดู
เหมือนจะดูแบบข้นเข้มข้นมากแต่จริงๆแล้วคือ
อุ้ย
มันไม่เลอะเทอะอ่ะเออเนี่ยสมมติตรงนี้มีสิวใช่ไหมที่นี่มันทาได้ทั้งตัวเลยนะข้างหลังก็ได้
แบบมันซึมเร็วมันไม่เลอะเออเนี่ย
เออกลิ่นดีมาก
แล้วเดี๋ยว
กลิ่นหอมอ่อนๆ feel ธรรมชาติแม่
เออ เนาะผิวสัมผัสกับเนื้อดีมาก
เออแล้วมันแห้งไวมาก
ไม่ให้เลยเอาดิ
เธอเธอสามารถทาแบบว่าเช้าแล้วก่อนนอนหรือถ้าไม่สะดวกก็คือก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้เธอ
อาทาแล้วบุญรอดนอนให้หน่อยเพราะว่าต้องเป็นก่อนนอน
ก่อนนอน
เธอเธอ
ทิ้งไว้หกชั่วโมงค่ะดู
เราจะ
มันมันไม่หนืดเลยดูดิ
มันไม่เหนอะไม่หนืดสะอาดออกง่าย
เขาบอกมาแล้วออกง่าย
เนี่ยมันก็เช็ดออกง่ายเธอ
เห็นไหม เนี่ย
ดูดิ
เฮ้ย
ก็คือการล้างออกง่ายแปลว่าอะไรแปลว่าทาได้ทุกวันค่ะทุกคนไม่ระคายเคืองแน่นอน
ไม่อุดตันแน่นอน
ไปกันเร็วทุกคนเอออันนี้
ไป ป้ามา
ไปได้เลยที่ Watsons นะคะขนาด สี่สิบมิลลิลิตร นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้เป็นราคาปกติ
อ้า
แต่ใน
ว
Lazada Shopee อ่ะก็มีเหมือนกัน ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแต่ว่าเธอลองไปส่องได้เลยตลอด Watsons หรือว่าออนไลน์ต่างๆอ่ะเพราะว่านางมีโปรตลอดเวลาเธอนางมีโปรเยอะมากจอยๆเรื่อยๆเลย
เออ เนาะ
ไปไหน
โอ้ยเขามาแบบ feel หวานนะ feel ฮันนีมูนน่ะ
เธอเบื่อคนอวดแฟนว่ะ
ปวดหัว
เหม็นความรักว่ะ แรงมากเลยทุกคน
พี่ภูเขากับพี่บุญรอดปะคะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
หน้าเหมือนมากขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ขอเอฟล่มเลยจะเล่นอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถไฟเหาะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ รถไฟเหาะ
แม่เล่นด้วยกันดิเอาเปล่า
เหาะหัวใจวายไม่เอา
แต่ว่าจัดแจงให้คนอื่นไปเล่น อืม
ทำประกันให้แม่ดิแกอะ
ฮะ
ทำประกันให้แม่แก
หนูไม่มีประกันหนูจะรอประกันแม่นี่แหละหนูถึงชวนแม่ไปเล่นนี่ไง ทุกคนมันเริ่มแล้ว พี่ป๊อปพร้อมไหม
เธอฉันพร้อมแต่เขาไม่ให้ฉันเล่นเพราะฉันสูงไม่ถึงร้อยสามสิบ
เอา แต่เธอยาวเกินร้อยสามสิบ
อะไรยาว
มืออันดับแรกนะคะดูอีดอกเช็ดมือแห้งก่อนเพราะว่าถือ ไอโฟน ถ้าเกิดสมมติว่าฟุตของงานนี้จะมีแค่นี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับกูทำมือถือหล่นแล้วทำไมต้องเอามาว่าใส่ฮูดแล้วอะ มันมีเสียงแล้วทุกคน เออมันมาแล้ว ฉันไม่กลัวหรอกฉันไม่กลัวหรอก อันนี้ซ้อมใหญ่
ชิลมากเลยบอกเลย
มึงเจ็บคอ อะ อะไร
ขาสั่น
เสียวยิ่งกว่าโดนเย
เป็นไงบ้าง
ก็เห็นเยี่ยวแตกไหลลงมาเลย
แม่ได้ยินหนูเรียกแม่หรือเปล่าเมื่อกี้
ได้ยินถ่ายไปแล้วคน
เดี๋ยวเราไปกันต่อไหมแม่หนูอยากไปเล่นไวกิ้ง เฮ้ยดารา ดารา ดูคุณนรดาดิ และนี่นะคะคือตากล้องของเราในวันนี้ตัวจริงผู้สื่อข่าวภาคสนามนะคะถ่ายทุกอิริยาบถยิ่งกว่า วันนี้พี่ป๊อปกับพี่บุญรอดมาในธีมชุดโกโกวา เฮ้ยบุญรอดมีน้องใส่ชุดเหมือนเธอเลย นี่เธอเรามาเล่นอันนี้กันไวกิ้ง จริงๆแล้วอ่ะเครื่องเล่นคืออันนี้ จริงๆแล้วเครื่องเล่นคืออันนี้ เป็นการวอร์ม ดูดิพี่ป๊อปมาเต้นโอ้ยคุณพี่คือสายเดี่ยวยิ่งกว่า
ทำไม
ปังมาก
จริงตัวจริงน่ารักจังเลยอ่ะ
แรงมากอวยแล้วนะอวยแล้วนะ
จริงก็คือผิวดีมาก
อุ้ย
ทั้งสองคนเลย
พูดออกมาเองเลยนะ
ผิวพี่สองคนสวยมาก
และอีกสองคนนี้อะค่ะ อีกสองคนนี้
เครื่องล็อกกีมาแล้วแม่ เสียวอ่ะเสียวอ่ะเสียวท้องไอ้ ไม่โอเคไม่โอเค วันนี้ขอลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วเสียงอะหนู เสียงหนูอะลูก แล้วขา ขาเกี่ยวเกี่ยวกันอย่างเงี้ยอีหรอ แม่เหมือนวิญญาณหลุดจากร่างอะบังคา เธอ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 มันไม่อยากมาเล่นรถบัมแล้วมันอยากมาเต้นนะดูมันดิ เธอฉันอยากขับรถมาชนตรงเมื่อกี้อ่ะชนเหรอ
เขาเล็งหัวไว้แล้ว
บุญรอดมันมีใบขับขี่ทุกคน ไป อีดอกเรียกประกันเรียกประกัน ดูดิน้องนาผู้ร่วมทีมของเรา
ฆาตกร
ภาระของท้องถนนค่ะคนนี้เลยคือสัมภาษณ์ก่อนทำไมน้องนาวถึงมาคนเดียว
ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องรอใครไอดอลนะโอ้ยเธอปังมาก
สวยจริงอ่ะ
โอ้ยแรงอุ้ยติดยาแล้วผิวสวยแล้วนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงใช่มันคือนี่ ZiiiT Advanced Powder Lotion นะครับแบบว่ารักษาสิวได้ทั้งตัวแล้วก็ใบหน้าเลย
ดีมากนี่ดีจริงน้องนาว
ใช่ และนี่หนูจะหนูจะเป็นตำนานจะเป็น role model ให้กับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากมาสวนสนุกแต่ว่านัดเพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมาคนเดียวจ้าเชิดเชิด
มาคนเดียวนะทุกคน
ปังมาก เล่นรถคุณปู่เพราะว่าบุญรอดเหมือนคุณปู่ทุกคน เธอซิ่งมาก บุญรอดฉันซิ่งแล้วทุกคนนอกจากขับเสพาแล้วบุญรอดสามารถขับรถคุณปู่ได้ด้วยนะคะทุกคน รถชนทุกคนรถชนฉันว่าเธอต้องเคลมประกันแล้วแหละแต่เป็นประกันสุขภาพ เธอซ้อมเหรอเป็นท่าที่เธอถนัดไงล่ะก็เลยชวนเธอมาเล่น Black Hole Coaster เหมาะกับพี่ป๊อปมาก Black Hole
เธอฉันดูเหงื่อฉันสิเหมือนฉันมา cardio อ่ะ
พี่ป๊อปไม่มาพี่ก๊อตพี่ป๊อปเทแล้วพี่ป๊อปไม่ไหวแล้วเธอเธอผิวเราดีมากเลยอะ
เดี๋ยวมาชวนกูเยอะ
เธอใช้ซิดเหรอแต่ฉันอยากให้เธอซิดลงไปมากกว่าเพราะเธอไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย โตโน่ บุญรอดเหมือนคนอวดผีมาก
ล่า
เรากำลังจะไปกวางยากันนะคะทุกคนเราจะไปฆ่า Black Mamba ด้วยกัน เฉลยขึ้นอ่ะแล้วมันเป็นการขึ้นที่แบบไม่มีสิ้นสุดอะอีดอก มึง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  ทุกคนฟังเป็นพอดแคสต์ Untitled Case ทุกคน ว้ายว้ายอุกาบาต เอ เอส เอ็ม อาร์ ว้าย ว้ายน่ากลัว น่ากลัวมากทุกคนช่วยด้วย เป็นเครื่องเล่นที่เหมาะกับการมาทำพอดแคสต์นะคะทุกคนพี่ป๊อปมันน่ากลัวมากมันน่ากลัวตรงที่ฉันนั่งข้างบุญรอดอีกแล้วว่า
เออไม่ต้องเข้าไปฉันก็กลัว
นุ่ม
อ้าว ไม่มี energy เลย
เออนี่มันสวนสนุกบุญรอดสนุกจริงปะเนี่ย
เธอไม่เห็นสนุกเลย
เออเธอทอร์นาโดที่เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดในดรีมเวิลด์แต่ว่าไม่จริงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอะอยู่นี่แล้ว
อุ้ย
สองคนหรือว่าคนเดียว
คนเดียวก็พอคนเดียวเลยฉันไม่อยากอ้วก
เธอไปเล่นกันไหม ไม่มีใครเล่นกับฉันเลยพี่ก็เล่นไหม
ฉันไม่อยากอ้วกที่นี่
ไม่
ไม่ฉันเล่นเพื่อที่ฉันจะเอาฟุตแล้วฉันก็ลงมาอ้วกตรงนี้อยากได้ฟุตอ้วกใส่หน้าบุญรอด
ถังขยะนั่นไงอ่างที่เขาอ้วกอยู่นั่นน่ะ
อุ้ยเขาอ้วกอยู่จริงๆด้วยไปตรงนั้นเลยนะคะ
สู้ๆนะสอพวกเรารักเธอนะ ไม่ต้องห่วงทางนี้แล้ว เรารักเธอ
ฉันไม่รักเธอ ฉันมากับแฟน
แฟนหน้าใสจ้า ไม่ต้องรักษารากฟันแล้วหลุดออกมาแล้ว
มันมันเหมือนไวกิ้งแต่ว่าคูณอีกสามเท่าอ่ะ
เออ
ฉันเก็บอ้วกมาไว้ตรงนี้อยู่
เออ
ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีโอกาสนะคะได้แวะมาดรีมเวิลด์เนี่ย ไม่ต้องมาก็ได้ตรงทอร์นาโดไปเล่นตรงอื่น
อีกทีหนึ่งทอร์นาโด
เอา
เออทอร์นาโดเป็นทอร์นาโดจริงแม่
นะคะ น่าจะที่สุดของที่นี่แล้วเนาะ ซื้อลูก
ต้องซื้อรูปแป๊บนึงเพราะว่าที่ต้องซื้อไว้เพราะว่าน่าจะไม่ขึ้นไปอีกแล้ว นี่ค่ะมาเล่นกับแฟนชื่อภาพเห็นไหมเห็นแฟนฉันไหมเธอแต่เอาดีๆผิวดีมากเลยอ่ะในเนี้ย เพราะว่าเราใช้ซิกยังไงล่ะเธอผิวดีจริงอ่ะแต่แฟนฉันผิวดีกว่าเพราะแฟนฉันใสมากแม่ดูในซองนี้เร็ว
แล้วทำไมคนเดียวอ่ะ
ก็ไม่มีใครเล่นกับหนูอ่ะ
อ๋อ เก่งมาก
เก่งไหมหนูเก่งไหม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเพิ่งชวนคุยแป๊บนึง คือห้ามแบบตอนนี้คือ sensitive มากคือแบบว่าอย่าหาอย่าหาชวนคุยอย่าหาพูดอย่าหาแบบอย่าหาอัพ โอเคแล้วใช่ปะมึงดูสภาพกูดีถามว่ากูโอเคแล้วใช่ปะ
ไหนเอาซิดมาทาดิ
ไม่ช่วยไม่ช่วยให้หายเวียนหัวเธอ
มันคือแบบว่ากูขาอ่อนแล้วเนี่ยมึง มึงปกติจะก้าวอะไรอยู่แล้วอะไรยิ่งกว่าเดิมอีกเลย
ต้องการนอน
เธอนอนเลยดิเพราะว่าซิดอะเธอสามารถทาก่อนนอนได้เธอนอน
เออ
และซึมเร็วมาก
เลยดิ เขาเขาแห้งเร็ว
อ๋อเหรอ
ไปแล้วเธอรถไฟนอนไปหาวิเวียนอีกรอบนึง ที่กูรถกลับเลยกลับยะลาได้คันนี้
เย
เย้
้
สนุกมากเลยค่ะวันนี้นะคะไม่เหนื่อยเลยไม่เวียนหัวไม่ผะอืดผะอม
วันนี้แบบ happy มาก
อยากให้ชาวเน็ตช่วยกันแคปภาพตอนเริ่ม energy ตอนเริ่มกับตอนนี้
ไม่ได้ต่างกัน
เริ่มเริ่ม
เอา
<laughs> สิ่งที่ไม่ได้ต่างกันเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งมันคือผิวที่เราสามารถเผยได้แบบมั่นใจไร้สิวเพราะเราทำไม
จริงเพราะเรา เราใช้ซีดีเลย
ใช่มันยังอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
คือพวกนี้เหรอเริ่มมาก
แรงถึงขนาดที่ว่าแบบแฟนคลับเดินเข้ามาทักว่าตัวจริงผิวดีมากเอออ่ะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงก่อน
ผิวดีจังขอบคุณเลย วันนี้นะ happy มากได้กลับไปเล่นกับเพื่อนๆแบบสิบปีครั้งเลย
ใครเพื่อนมันวะ
เมื่อก่อนเราไหวกันกว่านี้เยอะมากรู้เล่ยว่าเมื่อก่อนเรา
ใช
เออ
เราล่าทุกเครื่อง
ใช่คือจะบอกว่าถ้าใครอายุยี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะอย่าหามั่น
แต่เราเห็นหลายคนเกินอายุยี่สิบห้าก็เขาก็ยังสนุกกันนะ
รู้สึกเหมือนเหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะ
จริงจริง
เด็กอม
เออ
โอมอะไร
อมตีนเอา
มือ เด็กอมเหรียญ
ออมยิ้มไงที่เธอได้อมยิ้มไง
เออเดินได้อมยิ้มมาด้วยนะคะ
เขาเป็นใครเขามาจากไหนครับอ่ะ
ฉันยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
แต่วันนี้เราแต่งตัวแบบนี้เราก็มั่นใจเด้อเพราะผิวเราดีไง
เธอแต่เอาจริงป่ะ เรามั่นใจในเรื่องของผิวคือจริงๆแล้วว่าทุกคนผิวแบบไหนก็สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ
เออ ใช่ใช่
ก็อยากจะฝากนะคะ ZiiiT นะคะ Advanced Powder Lotion เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลตัวเองเนาะ
จริง
ก็คือลดสิวได้ทั้งที่ลำตัวหลังหรือว่าหน้าก็ได้นะคะเลิศมากจริง
หน้าเราหมดเลย วันนี้ก็ขอตัว
ๆคือเรามาสิบโมงใช่ไหมตอนนี้กี่โมงแม่
สองครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง
รู้สึกเหมือนตอนนี้แบบสี่ทุ่มแล้วอะแบบง่วงมาก
ก็ จะกลับแล้ว เธอแป๊บนึงนะมีมีไลน์เข้ามา ลูกค้าซิดบอกว่าอยากให้ถือ product บนทอร์นาโด
เธอขอเป็นภาพนิ่ง
เออ
อะไรนะ ขอให้มีคุณแม่รัตดาด้วยเอา
และตอนนี้นะคะเราก็มีดาราท่านหนึ่งค่ะนี่เลยเขากำลังแบบถ่ายรูปรับอมยิ้มค่ะทุกคนโอ้ยดูดิ เขาแจกเหรียญเหรอคะ
เอา
เขาแจกเหรียญให้อมนะคะ น่าเลี้ยงมาก
น่าเลี้ยง
อันนี้คือเป็น prop หรือเป็นให้อะค่ะ ให้เลยค่ะ แรงมาก ไม่รู้เพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาคงจะเอาลิงก์มาแปะในคอมเมนต์เองไปหากดเอานะ